สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้แยกทางกันค่ะ ป้านางกับลุงเดียแยกทางกัน แยกคนละทางนะคะ คือลุงเดียพาดีดีไปทางซ้าย ป้านางพาบักหมูมาทางขวาค่ะ บ่ให้พ้อกัน กะซั้นก็สิวุ่นวายนะคะ วุ่นวาย เบิ่งติ ดู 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 ไอ้โด เห็นบ่ บอกแล้ว ถ้ามาด้านนี้ มันก็สิเป็นแนวนี้ เบิ่งติละเด็กเพิ่นน่ะ เห็นบ่ ขาวๆ นะ อีขาวนะ เพิ่นไปคุยกันค่ะ เพิ่นไปคุย เพิ่นแล่นไปคุยแล้วเพิ่นก็แล่นกลับมา เอ๊ะ แล่นผ่านเฮาเสย เฮ็ดเป็นตาซังแฮง <laughs> บักโด โดเอ้ย <laughs> เบิ่งหมู ป้านางสิเบิ่งหมู คือหมูอะ คือหมูมีความรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นเด็กหัวเน่าละ เด็กหัวเน่า เด็กหัวเน่าระดับไหนเนี่ย หัวเน่าระดับไหนเนี่ย หัวเน่าเหรอ ปู่ค่ะ ดูปู่ ปู่ลาวเอางัวเอาควายอันออกมาผูกนะคะ แล้วก็นอนนานี่แหละค่ะ มันขยัน เราก็อยากเห็นภาพแบบนี้นะคะ เราอยากเห็นภาพแบบนี้ แบบ มันมีความเป็นธรรมชาติดีนะคะ อยากเห็นภาพแบบนี้ มีความเป็นบ้านๆ ดีอะนะคะ ความเป็นภาพเดิมๆ เก่าๆ แต่ว่ามันมีความหมายนะคะ เดี๋ยวดูปู่ บักดุกดิก มื้อวานนี่ป้านางคุยกับปู่นะ คุยกับปู่ว่าตอนนั่งทอดปลาแดดเดียวอยู่ค่ะ นั่งทอดปลาอยู่ คือติดเตาถ่านนะคะ นั่งทอดอยู่ข้างบ้าน ปู่ลาวก็มานั่ง เล่นอยู่ข้างๆ นะคะ แล้วก็มาหากิน นั่งกินนั่นกินนี่อยู่ข้างๆ นะคะ แล้วก็มานั่งผิงไฟนำนั่นล่ะ <laughs> ลาวคนขี้หนาวนะคะ แล้วทีเนี้ย ป้านางก็ ดีดีก็ผูกอยู่ข้างๆ นะคะ ฮู้บ่คะว่า ก็คุยกันนะคะ ว่าพ่อใหญ่เอก ดีดีนี่มันน่าสงสารเด้ นี่ข้อยเห็นแววตา แววตาดีดีนะ แววตาดีดีนะ เจ้าฮู้บ่ว่า พ่อใหญ่เอก เจ้าฮู้บ่ว่า ข้อยไปร้อยเอ็ด ข้อยไปฮับน่ะ มันแล่นมาหาเฮาคนแรกเลยได๋ ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ โอ้ <coughs> คืออยู่กับหมูไม่ต้องกลัวค่ะ คือจะต้องอาละเวง <laughs> โอ้ย อยู่สิฟ้าวอะไรบักอ้วน เบิ่ง ฉันอธิบายก่อน ฉันกำลังบรรยายภาพสวยงาม ย้านบ่นั่น เฮ้ย เขาสิไล่ ไป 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 เขาไม่ได้ไล่เองนะ เขาไล่ข้า มา มาเร็ว งัว งัวมันเล็งบักหมูนะคะ งัวมันก็เล็งบักหมู ตัวน้อยๆ ไปเล็งเขา บึด น้อยๆ ขาสั่นๆ <coughs> ไปแนมหน้าเขา มันสิดีดเอาเด้งัว ไหนบอกถึงใส่ละ หยุด หยุด นะคะ ก็คือ ก็เลยว่า ข้อยย่างไปนะ ดีดีเนี่ยมันแล่นมา เป็นภาพที่เฮาเห็นแหละ เขาวิ่งมาหาเรา เหมือนกับจะรู้ว่าจะได้มาอยู่ที่นี่กับเราจั่งซี้นะ แล่นมาหาเลยนะคะ มีแล่นเล่นอยู่หั่นประมาณ 10 20 โตเด้ค่ะ แต่ดีดีวิ่งมาเลยนะคะ โอ้ แล่นก็แล่น ตาย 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 เอาละ พูดยังไม่จบเลย หยุด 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 รถมาลูก รถมา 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 มันเป็นจั่งซี้เด้ คือเดินกันดีๆ นะ สิบ่มีเสียงหอบ เสียงเมื่อย แต่ก็บักหมู <laughs> บักขาสั้น เบิ่งแหน่ บักหมู บักขาสั้น บักหน้าเหี้ยนแหน่ บักหน้าเหี้ยนแหน่ บักหมอนข้าง นะคะ เอิ้นไปติ ดุกดิกวะ แล้วแต่แม่สิเอิ้นดอก คือ แล้วทีนี้ปู่แกก็เลยบอกว่า เล่าต่อค่ะ ปู่แกก็เลยบอกว่า แม่นอยู่ คือบักดุกดิกล่ะ ปู่แกบอกเงี้ย บักดุกดิกมื้อแรกที่ FC เอามาให้มื้อแรกเป็นหมาน้อย เอามาตอนค่ำๆ เอามาอันนั้นหน้าฝนนะคะ หน้าฝน กำลังเริ่มเข้าหน้าฝน เอามาให้ตอนค่ำๆ ประมาณทุ่มหนึ่งนะ เกือบทุ่มหนึ่งนะ พวกสูพากันเข้าไปในบ้านแล้ว FC เอามาให้ บักดุกดิกก็นอน นอนกับกูนี่แหล้ว ลาวว่า ปู่ลาวว่า นอนกับกูสอดแจ้ง คือบักดุกดิกนี่มาบ้านเฮานี่ก็นอนกับปู่เป็นคนแรกนะคะ แล้วลาวก็เลยเว้าให้ฟัง เออ ดีดี มันเห็นข้อยเป็นคนแรก ก็เลยว่า เว้ากัน ถึงความประทับใจนะคะ ว่าเด็กน้อย เด็กน้อยพวกเนี้ยเห็นเรา เห็นเราเป็นคนแรกจั่งซี้นะ ก็คือกันกับบักดุกดิกเนี่ย มันมาตอนน้อยๆ แล้ววะ มาตอนกลางคืนน่ะ หนีไปก่อน หนีไปก่อน เดี๋ยวไปซื้อแตงโมกันค่ะ <laughs> ตาย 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 เนี่ย แตงโมเจ้านี้อร่อยมาก เดี๋ยวป้านางสิตายแล้ว คือเด็กพวกนี้นะ เห็นรถตลาด เห็นรถร้านค้านะ เห็นรถตลาด เห็นรถร้านค้า เด็กน้อยพวกนี้สิหาวไห้กว่าเจ้าของมีเงินซื้อเด้ ค่ะ โอ้ย เมื่อย นี่แหละค่ะ แล่นนำรถแตงโมค่ะ
จักบาท
ฮะ เอาจักหน่อย
จักบาทล่ะ
แล่นนำรถแตงโมค่ะ เด็กน้อยพวกนี้ได้ยินเสียงอันรถพ่อค้านี่แล่นหัวซ้ายหัวขวา ปานว่าเพิ่นมีเงินซื้อเลยอะบัง บักโดกับอันดุกดิก
แล่นนำก้นบ่ แม่นบ่ แม่นมันสิกัดพ่อค้า มันบ่ได้ซื้อหรอก
มันสิกัดนี่บ่
มันสิกัดพ่อค้า
เห็นอัน เห็นรถกับข้าว เห็นรถอิหยังก็ตาม
ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่ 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 ไอ้น้ำ เดี๋ยวจะเบิ่ง นี่แหละ ขอบคุณมากค่ะ รถแตงโม คนบ้านเฮาค่ะ คนบ้านเฮา ใช่ ใช่ คนบ้านเฮาค่ะ เด็กน้อยแล่นนำค่ะ เออ เดี๋ยวๆๆ ดูเสื้อ เสื้อ เสื้อเพิ่น อันเสื้อผูก เบิ่งเสื้อผูก เสื้อแตงโมค่ะ หวานๆ นะคะ แตงโม เพิ่นรับมาจากชัยภูมิค่ะ พ่อค้า แล้วอยู่บ้านหนองคูหมู่ 5 ค่ะ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ ช่องป้านาง พอแล้วเด้อ พอแล้ว เอาส่ำนี้ก็พอ <laughs> แม่หอบแหกๆ แล้ว สะใจแม่ ได้แล่นเนี่ย สะใจเนาะมื้อนี้เนาะ คือสิอันลดความเครียดลงเยอะเนาะ ได้แล่นเนาะ เห็นดีๆ แล้ว เห็นดีๆ แล้ว ดีๆ มาแล้ว เอาแส้ก่อนนะ พาแล่นกับพาแล่นเหรอ เนี่ยเห็นดีๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นดีๆ อิหยังก็ได้ เหมือน มีความเหมือน อิหยังก็ได้ เวลาให้อยู่นำเขาอีหลีนะคะ <coughs> อันผูกเชือกดีๆ ไว้ข้างๆ เนี่ย แล้วเราก็ไปทำนั่นทำนี่นะคะ เวลาให้อยู่นำเขาบ่มีเสียงอิเสียงแอะเลยเด้ ย้านเขานะ แต่เวลาอยู่แล้วมีเฮาอยู่ใกล้ๆ แถวเนี่ย สิทำเป็นแบบ แอะ สิมีเสียงนั่นเสียงนี่ตลอดนะคะ แบบว่ามีคนอยู่ด้วยไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาให้อยู่กับเขาสองต่อสอง บ่ปาก นั่งแนมหน้าเขา นี่คือความเป็นหมูน้อยนะคะ <coughs> มื้อนี้นะคะ ทีมรถตู้นะคะ ทีมรถตู้ก็ เป็นวันเดินทางนะคะ วันเดินทางวันที่ 8 นะคะ วันที่ 9 เล่นอยู่อำเภอหล่มสักนะคะ เพชรบูรณ์ค่ะ วันที่ 10 อำเภอวิเชียรบุรี เพชรบูรณ์นะคะ 11 หนองบุญมากค่ะ อำเภอหนองบุญมาก นครราชสีมานะคะ 12 ก็มาที่บ้านเฮานะคะ ทีมรถตู้ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ ฝากช่องป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้ มื้อวานนี้ ค่ำวานนี้ช่างไฟเพิ่นมาเบิ่งงานนะคะ คงจะมาเดินสายไฟห้องน้ำนะคะ ช่างไฟมาสิค่ำๆ นะคะ ช่วงค่ำๆ ที่ทีมรถตู้ออกเดินทางล่ะค่ะ ใกล้ฮอดมื้อแล้วค่ะ อีกบ่กี่มื้อ อีกไม่กี่อึดใจนะคะ FC หลายๆ ท่านก็ทยอยมารับบัตรนะคะ เพิ่นย้านบัตรเบิด บัตรหน้างานก็มีอยู่เด้อค่ะ บัตรหน้างานก็มีสำหรับผู้ใดมาบ่ทันนะคะ มาเบิ่งค่ะ มาติดตามนะคะ มาเที่ยว มาม่วน มาเฮ็ดบุญร่วมกันนะคะ เป็นการเที่ยวที่มีความสุข เป็นการรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แบบมีความสุข ได้ทำบุญไปด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ